สวัสดีครับผมมาสรุป
ต้องนอนเข้าไป
อืม
อ่าแปลนบ้านครับแผนนะครับผม
อ่า ต้องนอนเข้าไปเหลือ
รอครับรอนะครับผม
สามสามคูณสี่ก็ได้
อืม ยาวเนาะ
อ่าระเบียงมันจะได้เยอะได้เยอะหน่อย
อืม
อ่าระเบียงนี่จะเป็น สามคูณสี่เหมือนกัน
อืม
อ่าระเบียงเพราะเราเราจะเทพื้นเด้ ตรงระเบียง
อืม
เนาะ
อืม
สามคูณสี่ก็โอเค
สามสี่จากสี่จากสี่ก็เป็นเจ็ดเหรอ
ครับ
จากหกก็เป็นเจ็ดเหรอ
เอามันมาเอามา
อืม
หรือว่าจะเอาสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ
สรุปให้มันลงตัวที่หกเมตร
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้า
ระเบียงมาก็เอาสามเมตร
นี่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 
สิบบ่
ห้าสิบระเบียงมาก็เอาสองเมตรห้าสิบพอ
เป็นแบบนี้อ่ะ จับมา มาจับมาจับ
เอา สามเมตรห้าสิบระเบียงมาก็เอาสองเมตรห้าสิบพอ
เอาเยื่อนเข้าไปเนาะ
สามเมตรห้าสิบ
เออ
ตัวในบ้านมันสามเมตรห้าสิบเออสี่เมตร
เออระเบียงสองสองเมตรห้าสิบอ่ะมันมันก็จะได้หกเมตร
เออระเบียงสองเมตรห้าสิบ
นี่
และ
ตัวหนึ่งอยู่นี่
เออ นี่แหละ
นี่
อันอันนี้คือมอง
อันนี้คือสี่เมตร
ช่วงช่วงห้องบอก
อันนี้ตัวตัวตัวบ้านหรือเปล่า
ตัวบ้าน
นี่
ตัวบ้าน
ตัวบ้านไม่ไม่เกี่ยวกับระเบียง
ตัวบ้านสามเมตรห้าสิบสี่เมตร
สี่เมตร
อ่า
เพราะว่าเหล็กเราน่ะหกเมตร
เออ
ก็คอหน้าเมตรหนึ่งคอหลังเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งรับเมตรหนึ่งโอเคโอเค
เออ
อันนี้ตัวบ้านเนาะตัวบ้าน
มาแล้วลุงรอดมาแล้วอ่า
ครับผม
อ่ะลองลองวัดจากตรง
โอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี้มานี่มึงดูเสียนะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สบายดี อ่ะ
ไปอีกบอก
ช่างใหญ่มาแล้ว
ตัวนี้ตัวบ้าน
ขีดก่อนสี่เมตร
อันนี้ อ่ะเอาไม้มาปักมึงดูทำทามึงดู
สี่
ทำท่า
หาไม่หาไม่หาไม่ไปดู
จับเล็กลงมาใส่เลยนะตอกหลักเลยนะ เอาเล็กกับพาดเป็นแบบเลย
นะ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 
อ่า
มันจะซื่อ
อ่ะวางวางจุข้าวก่อน ทำแบบแปลนก่อน
นี่บอลเนาะ
ใช่นั่นแหละ
อืม เดี๋ยวเอ้ยอะไร
ไม่ตอบกันนารัก
ไม้เจ๋วสวยงามชูข้าวชูข้าว
รักเป็ดนี่สุดยอดอีหลีบ่มีใคร
อืม
ไปน้องเอกเนาะ
เหมือน บ่เหมือนไผ
นี่คือ
สองเมตรห้าสิบ
ไม่สองเมตร
สองเมตรเหรอ
สองเมตร
สองเมตรสองเมตรนี่
เออโอเคนี่แหละ
นี่
นี่ชายคา
นี่
นี่ใช่ค่าบอก
สองเมตรเนี่ยชายคาตัวนี้มันก็เยอะแล้วนี่
เอ อ
ใช่คาไปด้านนู้น
เออ
อ๋อเป็นเพิ่มมาไงใช่ไหมมาไงใช่ไหม
เออเนี่ยนี่หมดแหละ
อ่า
มันมีเห็นอยู่ที่นี่มันบ่มีแล้ว
มีมีมีอยู่ครับมีมันจะออกไปอีกเมตรหนึ่งเด้
เมตรหนึ่งกับประมาณนี้
ครับใช้ค่ามันนะนะค้อนเมตรหนึ่ง
เพราะว่ามันน่ะจากค้อนมันจะขางละเม็ดไหมพ่อ
จากนี้มาเข้ามาพี่อีก
เออ
ครับ
วนพี่อีก
เสาน่ะอยู่แค่ที่เขาจัด
เออแต่มันโล่งเรา
เราก็เอาโอเคพง
เออเฮ้ยเมื่อไหร่เขาก็สิย่นออกไป
เอาแค่ห้าสิบเซนพอ
นะ
คอนมาห้าสิบเซนไม่ก็สักไม่ต้องเยอะมาก
มัน มันมันไม่สวยคอนลงหามือนี่
มันมาแล้วมันบ่งามมันก็คืออั่นกระเทินแล้ว
นี่สมมติเนาะนี่มันสิค้อนไป
เออ เราเยอะมากไหม
อันนี้คือชายคา
ข้าง
นี่ใช่ค่ะนี่
หลังคาทั้งเทิงพุ่น
เลยค่ะ
อืม
เออ
บ่แม่นบ่แม่นโตเฮือน
ทางครึ่งตัวแม่นตัวเงิน
อันนี้นะคะ
หลังคา
อันนี้จะเป็นเสา
เออ
เสาเสา
เสาขึ้นตัวหนึ่ง
เออ นี่หลังคาออกมา
อ๋อเสาเสา
อ่า
เป็นที่
หน้า
เออ
เอ้ยนี่นี่มางี้มางี้เหรอ
นี่
เออไม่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 มานี้
เออโอ้ยยังไงก็ชี้ไปมั่ว
นี่นี่ไปนี้
เออ
แทงเป็นหลังนู่นเออ โอเคโอเค เจ้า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 โอ้โหอลังการนี่นะ
บ่บ่อัดพวกสิ
ใหญ่เริ่มเลยนะครับผมพี่น้อง
แต่ว่าเขาสิย่นเข้าอีกก็ได้
ไปสั่งสีแสงมันทุก
เออ
ย่นออกมา
อันทั้งข้างหน้าเพื่อนทั้ง
เหลือสามเมตร
เออ
ทั้งหลังมันน่ะมันเพิ่งเงี้ยแบบนี้นะ
นี่นะ เนาะ
ใช่ไหนเออตัวนี้
ย่นออกมาก็ได้ถ้าถ้ามัน
เออ
คือ
ตัวนี้มันต้องใหญ่มาก
กว้าง
เราทำแบบว่าบ้าน
ก็ได้เนาะ
บ้านนอกด วระยะสั้นนะคะ แบบสี่เมตร
อ่า
ทำแบบ
แต่ความยาวนี่ถึงทางโน้นนะคะ
ครับ
เพิ่งหมาแงนนะ พูดง่าย
ครับผม modern modern
เพิ่งมาเงี้ยนี่ตัวนี้
พึ่งมาแงนโม
เดินเดิน
อันนี้จะเป็น
ลายโมเดิร์นแบบทำง่ายๆทำง่ายอยู่ไวนะฮะผมเนาะ
จะเป็นประตูหน้าต่าง
ว่าง่ายๆบ้านบ้านหลังเนี้ยน่ะ
อ๋อ
น้ำน้ำหลังคาเนี่ย มันจะไม่ไปมันมันมันจะไม่โดนเพื่อนบ้าน
จะไป
ๆ มัน
ไหล
ใช่มันไปนู้น
ไม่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 มันเทข้างหลัง
อ่า เพราะว่ามันไปไปตรงนู้น เออ
แม่นมันเทไปข้าง
อ่า
ประตูหน้าต่าง
หลัง
มันเทไปข้างหลัง
ตรงนี้ประตูหน้าต่างด้านหน้า
อ่า
เพลิงมังเงนเพลิงมังเงน
เอ่อประตูทางเข้าห้องนอนนี่ ตรงนี้มันจะเป็นระเบียงใช่ไหม
ครับผม
อ่า
เป็นระเบียงก็เปิดเข้าไปตรงนี้
อืม
ข้างนี้อ่า
อืม
เปิดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บนอน
แล้ว
นอน
แล้วก็จะออกห้องน้ำมันมีมีประตูออกออกตัวนี้เนาะ
อ่า ไม่ออกครับออกด้านนี้ด้านเดียว
นี่เอานี่เนี่ย
ด้านเดียวเลย
อันนี้เดินเนี่ย
ด้านเดียวก็เดินมาก็
เดินนี้ได้นี่เออ
มีประตูเข้าออกด้านเดียวจ้ะ
เป็นระเบียง เป็นระเบียงเข้าห้องน้ำเลย
อ่า โอเคเจียวเจียว
ตรงนี้ก็ให้เพื่อนตำหมากตรงนี้
อ่า
โอ้มีมีมีตำหมากด้วยนะพีทุกท่านเนาะโอ้โหห่วงเป็นใยเนาะ
แต่ถ้ากิกะกิกะก็ กิกะหรือเปล่าเนาะบุกิกะเนาะเนาะ
ถ้าไว้อันนั้นก็เอาเข้ามาก็ได้
ห่วงคุณยายต้องไปตำหมากไกลนะ
หรือว่าขยับไม่ก็ได้เนาะถ้ากิกะเนาะ
มัน
แกบอกกูกิกะ
ย่นเข้าไปอีกบ่พอ
แบบหย่อนตรงนั้นที่
เออเอาเอาระเบียงนิดเดียวพอระเบียง
โอเคหันมาย่นเข้าไปอีก
ได้ได้
เอาบ้านเข้าไปนิดหน่อย
ไม่เป็นไร โน่นปรับปรับปรุงปรับได้
นิดนิดนึง
ครับผม
ทำได้
เดี๋ยวทำมันนะ
เดี๋ยวผมก็จะ
มันจะได้ไม่มีปัญหา
อ่าอ่า
สามเมตร
อ่าเราก็ปรับให้มันย่นก็ย่นไปเข้าไป
สามเมตรเลยจับพง สามเมตรตัวบ้าน
เอามามา
ครับผม
เท่าไหร่เอาสรุปว่าเท่าไหร่
ไอ้เกกิกะไอ้โต
จับเลยจับเลยเออ
เอาเข้ามาอีก เอาสามเมตร
อืม
เดี๋ยว
สามเมตรอ่ะ
อ่ะสามเมตร
ตัดมา
มันละเอียดอ่อนมันมันมันยาว
เดี๋ยวนะ
ครับนั่นแหละ
เดี๋ยวหาไม้
เอาก็เอาให้มัน
อืม
เอาให้สบายใจอะไรทุกฝ่ายครับผมทุกฝ่ายสบายใจ
มันตลอด
ทีนี้
ครับแมนอยู่แล้วเฮ็ดแบบอยู่ได้แล้วตลอดไป
ไม่ใช่เพราะมันทำแล้วมันลื้อมันก็ไม่นะ
นี่ เท่านี้
เป็นหกเมตรเป็น ห้าเมตร
เอาห้าเมตร
ห้าเมตรโอเค
อืมนี่มันก็จะเป็นห้าคูณสี่
เออ
เป็นเก้าพอดีลงเลขสวย
โอเคก็เจ๋ว
อืม
พอดีสวย
ตรงนี้เนาะ
เจ๋ว
ที่เหลือนี่ก็เอาไว้ทางของเพื่อน
ตรงนี้ อ่ามันมันจะคนออกมานี่หนึ่งเมตรหนึ่งก็เหลือตรงนี้ถึงตรง
ราคาร้าน
เออ
นี้
ราคาราคา
นี่หลังคาเนี่ยหลังคา
โอเค
เออซ้ำนี่งาม
โอเค
ทำมันมาทำทำมันเลยต้นคู่มัน
อ่า อืม
เออโอเค
ครับผมเออ
โอเคเนาะ
มันมันคนละหลังนะครับ
พอดี
สุบลงตัวนะครับผม
ลงตัวลงตัวเนาะ
จบลงตัวเนาะเอาตามนี้ครับ
สรุปตรงนี้
ความกว้างของราคาก็
ห้าคูณสี่
จบแล้วก็หลังจากนี้ก็จะลงมือแล้วนะครับ
ห้าหกเจ็ดเมตรเนาะ ตัวบ้านสามสี่ห้าห้าเมตร รวมระเบียงรวม
เราไม่อยากตัดก็คอนคางละห้าสิบเซน
เออเจ๋วหาสาย
จบ
อืม
มรุ่นมันของเยอะไม่สวยมันจะไปปีกเยอะไป
มันมันพอดีกับเหล็กเลยไหม
เออ
พอดีกับเด็กเลย
อ่ะถ้างั้นพอดีก็แจ๋วเลย
เออ เออเอาแบบ
ไม่ต้องตัด
เออใช่เราก็
เราไม่ต้องตัดเหล็ก
เออ
เออ
เออ ไม่ต้องตัดเหล็กเลยตรงนี้
เพราะว่า
ใช่
วันนี้มันห้าเมตรใช่ไหม
อ่าไปไปผุ่นได้ไปผุ่นยังเม็ดไปผุ่น
เออ
ไปบนที่เมตร
อันนี้
ไปผุ่นสี่เมตรไป
สี่เมตร ข้างหลัง
ก็
พีห้า
สี่เมตร
ก็พอดีเลยเส้นเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งหมดเลย
ใช่ ก็เส้นหนึ่งก็ห้า ก็หน้าหลังหน้าเมตรหลังเมตร
เจ้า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 
อืม
แต่ตรงนี้ด้านข้างนี่ห้าสิบด้านนู้นห้าสิบ
ใช่ใช่
มันก็จะไม่ตัดใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ตัดเลย
แม่นแม่นพอดีเลยพอดีเลยไม่
ทำโมเดิร์นปีก
แล้วก็
ต้องตัด
ปีกยาวมันยังไม่สวย
ไม่ได้ต่อ
ไม่ได้ต่อ
วางปึ้งวางปึ้งเลยจบ
อ่าโอเค
ตกลงเนาะ
งั้นก็จบไม่
ง่ายดี
โอเคครับวางแผนรู้เรื่องครับ
ไม่ต้องตัดเหล็กยากเลย
เออ
สรุปจบนะฮะ
ไม่ต้องตัดเหล็กยาก
จบกันเลยนะครับผมพี่น้องสวยงาม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ครบ
ตามท้องเรื่องนะครับผม ไม่จะเหยาะเยะแล้วครับผมเอาบุ๊ก
เอาแจ๋ว
เดี๋ยว
เอาทำตามนี้แหละ
อ่าพี่น้อง
นี่นะฮะแล้วก็
อ่าโอเค
โอเค
ตามนี้แหละ
ไป
หายใจ
คุณแก้ว คุณชื่อแก้วใช่ไหม
เกี่ยวไหน
แก้วขนเหล็กไงไปแบกเหล็กไงคุณ
โอ้โห ไหนเกี่ยว
เอาเอา
เห็น
ยังไปเลย
เหล็กไว้ข้างหน้าเลยเนาะ
เอฟ ซี บอกว่าแก้วขนเหล็กไง
นี่นี่เอาเหล็กไว้ข้างๆนี้
โอเคครับผมนะ
โอเคนะผม
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้
วางแผนรู้เรื่องนะครับเอาแบบ
นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมนะ
อ่ากว้างใช้กว้างราคาหกเมตรนะครับผม
ดึงไปดึงไปดึงไป
แล้วก็ หกคูณหกนะครับสรุปแล้ว
ดึงไปดึงไป ดึงไปอีก เอา
ทำหลักถาวรหรือเปล่าในพระเราโอเคครับผม
มาไหมชั่วคราว
คลิปนี้ก็จบนี้นะครับผมรอคุณอะไรนะครับสวัสดีครับ